นักเรียนครับ วันนี้มาฝึกฟังกันดีกว่ากับ TOEIC Listening Part 2 นะครับ กับอาจารย์เอมไปฟังกัน
สนับสนุนโดยคอร์ส TOEIC Signature by อาจารย์เอม คอร์ส TOEIC ที่ครบครัน ปรับ grammar สร้างเทคนิค ตะลุยโจทย์เข้มข้น ออนไลน์ไม่เหมือนออนไลน์ เพราะเราดูแลทุกคนเป็นส่วนตัวครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลุยโจทย์ TOEIC สู้โควิดกับอาจารย์เอมนะครับ วันนี้ listening part 2 นะครับ เป็น part ที่ทุกคนควรจะต้องทำได้เต็ม บอกเลยว่าควรจะเต็มเต็มเต็มนะครับ เพราะว่าอะไรมันไม่ยากนะครับ part 1ก็ควรจะเต็มเนาะ6ข้อ part 2ก็ควรจะเต็มเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันง่ายมากนะครับ ขออาจารย์ขอให้คำแนะนำนิดนึงนะสำหรับนักเรียนที่เพิ่งเริ่มใหม่ๆ คนฟังใหม่ๆนะครับฝึกฝนอยากให้ใส่หูฟังนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะได้เข้าไปนะครับ จะทำให้เราสมองเรารับรู้เรื่องเสียงภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น ส่วนคนที่พอได้อยู่แล้วนะครับ ให้เปิดนะครับจากลำโพงปกติได้เลย เพราะว่าลักษณะจะเหมือนการทำข้อสอบในห้องสอบจริงนะครับ เอาละถ้าเตรียมตัวพร้อมแล้วมีหูฟังแล้วมีลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำ part 2กันเลยครับ กับ listening TOEIC part 2 ตะลุยโจทย์ TOEIC สู้โควิดกับอาจารย์เอมไปเลย จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องมาเริ่มฟังกันก่อนนะครับ listening นะครับ listen carefully กับข้อที่ 1 ครับ ตั้งใจฟังจ้า
Number 1. Have you seen the play at Continental Theatre?
A. You can pay with a credit card. B. You're right about that. C. Yes, I went on Saturday night.
ฟังกันเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมครับ ให้เวลา 15 วิในการคิดคำตอบ ตอบลงมาด้านล่างได้เลยครับ เขาดาวไปเลยจ้า 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อที่ 1 เอ๊ะ ข้อนี้ตอบอะไร ไปดูกันดีกว่าครับว่าเราฟังอะไรกันมาเนาะมา ข้อ 1 ครับ Have you seen the play at the Continental Theater? Have you seen the play at the Continental Theater? ข้อนี้นะครับเขาถามว่าคุณนะครับได้ไปดู the play play ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าเล่น แต่เป็นคำนามซึ่งแปลว่าอะไรครับ ละครเวทีนั่นเองโน้ตไปเลยนะครับ play เป็นคำนามแปลว่าละครเวทีได้ at the Continental Theater ที่โรงละคร Continental มาดูข้อ A ครับ You can pay with a credit card pay ตัวนี้ pay ตัวนี้เป็น verb แปลว่าจ่ายนะครับ เป็นคำ verb นะฮะ แปลว่าจ่าย คุณสามารถจ่ายด้วย credit card ถูกไหมข้อนี้ บอกเลยว่า ผิดครับ You are right about that คุณตอบถูกนะ คุณถูกเกี่ยวกับสิ่งนั้น right ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าขวา แต่ right ตัวนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถูกต้อง ถูกต้อง โน้ตไปนะ อ่ะ และข้อสุดท้ายครับ Yes, I went on Saturday night. ใช่สิ ฉันไปตอนวันเสาร์ตอนกลางคืน ข้อนี้ถูกหรือผิดครับ ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ข้อนี้คำตอบเลยเป็นข้อ C นั่นเองครับ Yes, I went on Saturday night. อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลืมเลย ใครเข้ามาแล้วนะครับสำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ บอกเลยว่าสิ่งดีๆ อย่างนี้ต้องส่งไปถึงเพื่อน ต้องส่งไปถึงคนที่คุณรักครับไอ้อ่ะไปดู number two กันเลยนะฮะ Listen carefully ตั้งใจฟังให้ดีกับ number two.
Number 2. Isn't there a post office nearby?
A. Yes, it's a few blocks away. B. To buy postage stamps. C. No, he can't go.
ฟังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จับเวลากันตอบเลยครับ 15 วิไป ตอบลงมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ 1 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ไปดูกันดีกว่าว่าที่ตะกี้ฟังไปฟังอะไรกันมาครับไป number two ข้อที่ 2 นี้นะครับนะ Isn't there a post office nearby? อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเป็นคำถามเชิงลบ เป็นคำถามเชิงปฏิเสธนะครับ เอ้ย แปลว่าอะไร ไม่มีนะสำนักงานไปรษณีย์แถวนี้เลยเหรอไม่มีสำนักงานไปรษณีย์แถวนี้เลยเหรอ A Yes, it's a few blocks away. ใช่สิใช่ มันมีนะครับ มันอีก 2-3 บล็อกถัดไป ใช่ มันอีก 2-3 บล็อกถัดไป ข้อ 2 ครับ to buy postage stamp เพื่อที่จะไปซื้อสแตมป์ไปรษณีย์และสุดท้ายครับ No, he can't go. He can't go ข้อนี้ตอบอะไรดี A B and C ข้อนี้บอกเลยว่าถ้าสมมุติเราเจอนะคำถามเชิงปฏิเสธแบบนี้ อย่าลืมคำนี้ที่อาจารย์เคยสอนไปครับ ไม่ก็คือไม่ ไม่ก็คือไม่นะครับ ถ้าเจอคำถามเชิงลบนะไม่ก็คือไม่ หมายความว่าอะไร ถ้าเกิดคำถามเชิงลบคำถามไม่ ถ้าตอบว่าไม่ก็ตามโจทย์เลยครับ เช่น ข้อนี้ถ้าเราตอบ no นะครับ ความหมายจะเป็นไม่ ไม่มีเลย ไม่ ไม่มีเลยคำถามถามว่ามี post office มีไปรษณีย์แถวนี้บ้างป่ะ เราบอกไม่ ไม่มีเลย อันนี้คือถ้าเกิดเราตอบ no แต่ถ้าตอบ yes แปลว่า เฮ้ยเธอ ใช่ มันมีนะ นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นข้อไหนไปไม่ได้เลย นอกจากข้อ A ครับ ใช่มันมีนะ อีก 2-3 blocks ถัดไปคำว่า a few แปลว่า 2 3 นะจ๊ะใครตอบข้อนี้ได้อาจารย์ขออนุญาตสรรเสริญสรรเสริญอย่างรุนแรงเลยนะฮะอ่ะสำหรับข้อนี้นะฮะ ไปเลยฮะ ถูกต้อง เออ นะ ข้อนี้เก่งจริง ๆ ใครตอบได้นะครับ เอาล่ะ ไป number 3 กันเลย ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ครับ Listen carefully ตั้งใจฟังให้ดีกับ number 3 ไปเลยครับ
Number 3. What would be a good place to take a client for a meal?
A. Try the Italian restaurant down the street. B. I haven't placed my order yet. C. Usually for lunch.
ฟังเรียบร้อยแล้วจับเวลา 15 วินาทีเช่นเคยครับ ตอบลงมาในคอมเมนต์จ้า 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เรียบร้อยครับ Listen carefully ตั้งใจฟังให้ดีนะครับอ่ะไปดูกันดีกว่าว่าหูเราจับอะไรกันมานะครับสำหรับ number 3 What would be a good place to take a client for a meal นะ for a meal นะครับ เออ ที่ไหนนะจะเป็นที่ที่ดีสำหรับพาลูกค้าไปกินข้าวนะคำถามจะเป็นแบบนี้ สังเกตว่าอาจารย์ไม่เอาคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH มาเลย เพราะอะไร เพราะว่ามันจะง่ายเกินไป แต่แบบนี้เราจะต้องฟังครับ What would be a good place คำถามก็คืออะไรครับ คำถาม where นั่นเอง เพราะว่ามันถาม place สถานที่นะ where นะถามสถานที่อ่ะ A try the Italian restaurant down the street. B I haven't placed my order yet. C usually for lunch ข้อนี้ระวังมีคำเสียงเหมือนเสียงคล้าย place นะ place นะระวัง บางคนคิดอะไรไม่ออกตอบ place ตรงนี้เลย ผิดนะฮะ เพราะว่า I haven't placed my order yet แปลว่ายังไม่ได้สั่งสินค้าเลย ใครหูไม่ดีแล้วมาข้อนี้ก็ ผิดนะฮะ ผิดเลยนะฮะ ผิดอย่างรุนแรงเลยนะครับ เออ นะ ข้อ B ตัดทิ้งไป ตัดทิ้งไป คำตอบข้อนี้ไม่ยากนะ เฉลยแล้วดีกว่าสำหรับข้อนี้ตอบข้อ A ครับ Try the Italian restaurant down the street ไปลอง Italian restaurant ดูนะครับ อ่ะ นะครับ เขาถามไปกินข้าวที่ไหนเนาะ อ่ะ ไปดู number 4 ครับ ข้อที่ 4 Listen carefully กับ number 4 นะข้อที่ 4 เลยครับ
Number 4.
A. For now we can. B. Either is fine. C. In the cafeteria.
ฟังเรียบร้อยแล้วก็ต้องจับเวลาตอบ อ่ะ ตอบเลย 15 วิ ให้เวลา 15 วิครับ ลุยเลยจ้า 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยแล้วสำหรับข้อ 4 ไปดูกันดีกว่าว่าฟังอะไรกันมานะ ข้อที่ 4 นะครับ Would you like a sandwich or salad? เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณชอบนะ คุณอยากจะได้แซนด์วิชหรือสลัดดีนะครับสำหรับอาหารมื้อนี้ประมาณนี้นะ ข้อ A for now we can สำหรับตอนนี้เราทำได้ B either is fine อันไหนก็ได้ก็ดีแหละ และข้อ C ครับ in the cafeteria ที่โรงอาหาร อย่าลืมนะ cafeteria โรงอาหาร อีกคำหนึ่งคือว่า can อะไรครับ canteen นะ canteen แปลว่าโรงอาหารเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับคำว่า cafeteria นะครับคำตอบข้อนี้ชัดเจนครับ คือ either is fine นะ ถ้าเกิดจะเจอคำว่า either แปลว่าอันไหนก็ได้นะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็โอเค ถ้าเกิดจะเจอคำว่า neither หรือ neither นะครับ neither หรือ neither แปลว่าไม่เอาเลย ไม่เอาทั้งสองอย่างเลยแบบนี้นะ จดไว้นะครับ number 5 ไปต่อกันเลยกับข้อที่ 5 listen carefully กับ number 5
Number 5. The sun's finally come out.
A. The weather report. B. Sunday at 6 o'clock. C. Then let's go for a walk.
ฟังเรียบร้อยแล้วสำหรับ number 5 นะครับนะ เอาล่ะ พร้อมแล้วจับเวลาตอบลงมาด้านล่างได้เลยครับในคอมเมนต์จ้า 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนะข้อที่ 5 นะ ขอย้ำกันอีกทีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะทำคลิปดีๆ อย่างนี้มาให้พวกเรานะ แล้วก็กระจายไปให้เพื่อนๆด้วยนะอาจจะได้ฝึกฟังกันเยอะๆ อ่ะ ไปเลยครับ กับ number 5 ลองดูซิฟังอะไรกันมา number 5 ง่ายมากเป็นประโยคบอกเล่า เป็นประโยคบอกเล่านะครับพูดขึ้นมาเลยบอกว่า the sun's finally come out the sun finally come out ความหมายก็คือนะโอ้พระอาทิตย์ก็ออกมาในท้ายที่สุดนี้แล้ว พระอาทิตย์ก็ออกมาในท้ายที่สุดนี้แล้วA the weather report แปลว่าอะไรครับ รายงานพยากรณ์อากาศ B Sundays at 6 o'clock วันอาทิตย์ตอน 6 โมงเย็น และข้อ C ครับ then let's go for a walk อ่ะงั้นก็ออกไปเดินเล่นกันดีกว่า พระอาทิตย์ก็ออกมาแล้ว ตอบข้อไหนดีครับ ไม่ยากเลยคำตอบคือข้อ C นั่นเอง then let's go for a walk ใครตอบข้อ C คนนั้นก็ถูกต้องนะจ๊ะ ไปดูข้อถัดไป number 6 ข้อที่ 6 ครับ รวดเร็วทันใจ Listen carefully. Number 6.
Number 6. Are you in charge of writing the company newsletter?
A. No, there's no charge. B. Yes. I am new here. C. I used to be.
ฟังเรียบร้อยก็ต้องมาตอบครับ จับเวลา 15 วิเช่นเคย ลุย 2 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ตอบมาเลยด้านล่างในคอมเมนต์นะ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าสำหรับข้อ 6 นี้ที่ฟังไปเมื่อสักครู่ฟังอะไรกันไปครับนะ You are in charge of writing the company newsletter. You are in charge of writing the company newsletter. คุณ in charge of แปลว่าอะไร คุณ in charge of แปลว่าอะไรครับ มีหน้าที่นะ หรือว่ารับผิดชอบใช่ปะนะครับ คุณมีหน้าที่หรือคุณรับผิดชอบในการเขียนจดหมายข่าว newsletter จดหมายข่าวของบริษัทใช่ปะ A. No, there's no charge. No, there's no charge. ไม่นะ มันไม่นะครับ ไม่คิดราคาระวัง โอ้โห ชาร์จ ชาร์จ บางคนเข้ามาเลย พอเข้ามาข้อนี้เสร็จปุ๊บก็อะไรฮะ ก็อะไรครับนักเรียน พอเข้ามาข้อนี้ปุ๊บก็ผิดสิจ๊ะ ผิดสิจ๊ะ เสียงเหมือนเสียงคล้ายนำพาสู่ความฉิบหาย <laughs> โอเคข้อ B yes, I am new here. ใช่ ฉันเป็นคนใหม่ที่นี่นะ ฉันเป็นคนใหม่ที่นี่นะ นะครับ คิดว่าข้อนี้ถูกไหมฮะ ไม่ถูกครับ <laughs> และนะครับ และข้อ C ครับ I used to be. I used to be. Use ตัวนี้แปลว่าไม่ได้แปลว่าใช้ แต่ used to แปลว่าอะไรครับ เคย คำตอบข้อนี้จะเป็นข้อไหนไปไม่ได้ นอกจากข้อ C ครับ I used to be ฉันเคยเขียนนะ ฉันเคยรับผิดชอบนะ อย่างนี้นะครับ เอาละข้อนี้ระวังนะ บอกเลยว่าก็ทบทวนนิดนึงสำหรับข้อแบบนี้ yes no question บางครั้งมันอาจจะไม่ตอบ yes no ก็ได้นะอุ้ย ไปดู number 7 ข้อที่ 7 Listen carefully with number 7 ข้อ 7 ครับ
Number 7. Mr. Park's still on vacation, isn't he?
A. Yes, but he will be back on Friday. B. Around $40. C. Here, it's for you.
ฟังกันเรียบร้อยแล้ว ข้อ 7 ว่ายังไงนะ ไป ลุยกันตอบครับ 15 วิ ไปเลย ไปเลย 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ 15 วิในการตอบลงไปในคอมเมนต์นะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าข้อ 7 นี้นะได้ฟังอะไรกันไปนะครับไปนะครับ ข้อนี้จะเห็นแล้วว่าเป็นลักษณะของอะไรเอ่ย เป็นลักษณะของอะไรเอ่ย เป็นลักษณะของ question tag question tag นี่ Mr. Park still on vacation, isn't he? Mr. Park เนี่ยยังไปเที่ยวนะครับพักร้อนอยู่ใช่ปะ Mr. Park ยังไปเที่ยวพักร้อนอยู่ใช่ปะข้อ A ครับ Yes, but he still be back นะ will be back on Friday ใช่ แต่เขาเนี่ยจะกลับมาวันศุกร์ B around 40 ประมาณ 40 $40 นะ ประมาณ 40 dollars เอ๊ะ อะไร และข้อ C ครับ Here, it's for you อ่ะ นี่ของคุณ ข้อนี้ไม่น่ายากนะ ตอบข้อ A ครับ Yes, but he will be back on Friday ใช่ แล้วเขานะ แต่เขาจะกลับมาในวันศุกร์นั่นเองนะครับ ถามว่า on vacation หรือเปล่านะ โอเค ไปถัดไปนะครับ ข้อที่ 8 Listen carefully with number 8.
Number 8. Do you mind turning down that music?
A. I like that musician too. B. Sorry, I didn't realize it was so loud. C. Make a turn in here.
ฟังเสร็จแล้วก็ทำอะไรครับ ตอบครับ 15 วิฮะ ลุย 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เรียบร้อยแล้วกับข้อ 8 นะครับ ไปดูดีกว่าว่านะได้ยินอะไรกันมา number 8 ครับ Do you mind turning down the music? Do you mind turning down the music นะ that music. Do you mind? Mind ตัวนี้แปลว่าอะไรครับ รังเกียจนะรังเกียจนะครับนะเป็น verb นะ Do you mind นะ turning down that music คุณรังเกียจที่จะลดเสียงเพลงลงไหม A I like that musician too. ฉันชอบนักดนตรีคนนั้นด้วย musician นักดนตรี musician นักดนตรีนะครับคำนาม B. Sorry, I didn't realize this was so loud. ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้ มันจะดังเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนข้อ C make a turn in here นะอ้าวเลี้ยวเลยตรงนี้อ้าวเลี้ยวเลยตรงนี้คำตอบข้อนี้ก็น่าจะเป็นข้อ B boy นะครับ Sorry, I didn't realize it was so loud. โห ขอโทษนะ ไม่ได้คิดว่ามันจะเสียงดังมากไปนะครับ โอเค ไปดู number 9 Listen carefully สำหรับ number 9 ข้อ 9 เลยครับ
Number 9. This printer seems to run out of ink faster than the old one.
A. At least 20 copies. B. I'll bring it to you. C. Yes. I wonder why.
ฟังเสร็จแล้วจับเวลา 15 วิ ตอบมา 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เรียบร้อยสำหรับข้อ 9 ไปดูดีกว่าว่าฟังอะไรกันมานะ ข้อ 9 ครับ โจทย์มานะ This printer seems to run out of ink faster than the old one. Run out of มีทุกข้อเลยนะ เป็นคำศัพท์เสริมนะ Run out of นะครับ ก็คือหมดนั่นเองนะครับ Run out of เครื่องปรินเตอร์เครื่องนี้ดูเหมือนว่านะหมึกจะหมดเร็วกว่าไอ้เครื่องเก่าอีกนะแบบนี้นะหมึกหมดเร็วกว่าเครื่องเก่า A at least 20 copy อย่างน้อยนะ20 ชุด 20 สำเนา 20 ชุดนะสำหรับข้อ A B I'll bring it to you เดี๋ยวฉันเอาไปให้เธอนะ I'll bring it to you เดี๋ยวฉันเอาไปให้เธอนะ และข้อ C ครับ Yes, I wonder why คำว่า wonder ไม่ได้แปลว่ามหัศจรรย์ไม่ใช่เหมือน wonderful wonder ตรงนี้เป็นนะครับ verb แปลว่าสงสัย ใสว่ะ สงสัยใช่ ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมคำตอบตอบข้อ C ครับ Yes, I wonder why ฉันก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมเครื่องใหม่มันถึงหมึกหมดเร็วกว่าไปดู the last one, number 10. Listen carefully with number 10 ไปกันเลยครับ
Number 10. Ron. You've written research proposals before, haven't you? A. No, I haven't found it. B. I've written a few of them. C. I don't think we've met before.
ฟังเสร็จแล้วก็ต้องจับเวลาครับ มาเลย ข้อนี้ตอบอะไร 15 วิตอบมาครับ 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เรียบร้อยไปดูกันดีกว่าเนาะว่าข้อนี้เราฟังอะไรกันมาครับ ข้อนี้บอกว่า Ron, you've written research proposals before, haven't you? Ron, you've written research proposals before, haven't you? เป็น question tag อีกแล้ว Ron เธอเคยเขียนข้อเสนอนะครับข้อเสนอของ research นะก็คืองานวิจัย ข้อเสนองานวิจัยมาก่อนใช่ปะคุณเคยเขียนข้อเสนองานวิจัยมาก่อนใช่ปะนะประมาณนี้นะสำหรับข้อ 10 A No, I haven't found it. ไม่นะ ฉันไม่เคยเจอมันมาก่อน B นะครับ I've written a few of them. ฉันเคยเขียนประมาณ 2-3 อันนะ และ C ครับ I don't think we've met before. ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าเรา ฉันคิดว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อน ฉันคิดว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อน ข้อนี้ตอบอะไรจ๊ะ A B C เฮ้ไม่ยากเลย คำตอบก็คือข้อ B นั่นเองครับ I've written a few of them. ใช่ ฉันเคยเขียนนะประมาณ 2-3 อันนะคำตอบตอบข้อ B นะจ๊ะ โอ้โห ไม่ยากเลยนะครับสำหรับ 10 ข้อที่ทำไป นักเรียนครับ บอกแล้วว่าข้อสอบ part 2 listening ต้องเต็ม เต็ม เต็มมานะครับ ไม่ยากนะ ไปฝึกกันมาเยอะๆนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมครับ เราเรียนกันแบบนี้เราก็มีช่องทางเยอะๆ ในการเจอกับอาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันดับแรกเลยนะครับนักเรียน YouTube Aim Eng Alive ครับ 2 นะ อย่าลืมนะฮะ ติดกระดิ่งและกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะจ๊ะอ่ะไปดูครับอันถัดไปนะฮะ Aim Eng Alive อะไรครับ Facebook Fan Page นะ แล้วก็อย่าลืม Aim Eng Alive TikTok ด้วยไปแวะเวียนกันด้วยนะจ๊ะ 3 สื่อนี้เจอกันได้ และที่สำคัญใครอยากเรียน TOEIC ด้วยกันสนุกสนุกสนานแบบนี้สนุกสนุกสนาน ภาษาอะไร สนุกสนานแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้ความรู้ แล้วก็ได้ภาษาจริง ๆ ติดตัวไปด้วย ไม่ใช่เพียงแค่เทคนิคการทำข้อสอบ เพราะเราตั้งใจสอนให้ทุกคนได้ภาษาจริง ๆ ไปด้วย อย่าลืมนะครับ มาสมัครกันได้นะครับ เข้าไปที่ Message ที่ Facebook ได้เลยเจอกันได้นะครับ วันนี้แค่นี้เจอกันคราวหน้านะครับ ว่าเราจะฝึก part ไหนกันมาเลยครับ มาเจอกันวันนี้แค่นี้ See you next time. Bye.